นางจริงแต่แค่ แต่นางไม่ได้ใส่ชื่องานบ้านนะ
มันทำอะไรได้ไหม
กดแล้วกดแล้วกดแล้วถ่ายได้เลยถ่ายยัง
ไม่ได้ใส่ว่างานบ้าน นางนางใช้คำว่างานอยู่บ้านแค่
โอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการขูดมะพร้าวนะครับจากคุณหญิงแม่
ที่
เฮ้ยอย่าพูดกันสิ เดี๋ยวขี้กากขึ้น
อ่ะ เห็นไหมอันนี้เป็นการถ่ายทอดมาจากคุณยายเลยนะครับ เทคนิคตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่พี่ขูดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้กับมือไงมัน เห็นไหมมือเราขยับนี่เทคนิคของคุณแม่ วางกับพื้น แล้วมันจะอยู่ตัวใช่ไหมคุณแม่
ใช่
อ่า เห็นไหมแล้วก็เป็นเส้นสวยอ่าอันนี้มันเป็นมะพร้าวทึนทึกที่เราสามารถเอาไปทำขนมพวกขนมต้มขนมต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น vlog แรกที่พี่
ท
เป็น vlog สำหรับการทำขนมไทยแล้วกันเนาะก็
ำแม่ชอบทำกล้วยบวชชีแห้ง
มา มาทำ ขูดมะพร้าวก่อนซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สำคัญสำหรับการทำขนมไทยนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน vlog หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย